มันมีแพลตฟอร์มหรือว่าเว็บอะไรเนี่ยที่เราสามารถที่จะใช้ดูได้ว่ามีสินค้าอะไรเนี่ยขายดีบ้าง แล้วก็ยอดขายอะไรเนี่ยทำไมมันทะลุกันไปแบบหลักล้านไปเลยนะฮะ เอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับนะมีคลิปลงที่ YouTube แล้วเนี่ยเราไปลง TikTok เนี่ยนะฮะเราจะได้อะไรจากตรงนั้น และเราสามารถที่จะขายอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวเราไปชมครับ Kalodata ดูรายได้ TikTok ยอดขายเนี่ยหมื่นล้านเลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมครูยูดูแล YouTube นะครับจะพาไปดูว่าเอ๊ะมันมีแพลตฟอร์มหรือว่าเว็บอะไรเนี่ยที่เราสามารถที่จะใช้ดูได้ว่ามีสินค้าอะไรเนี่ยขายดีบ้าง แล้วก็ยอดขายอะไรเนี่ยทำไมมันทะลุกันไปแบบหลักล้านไปเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันไหนๆเนี่ยเราทำคลิปอยู่แล้วนะครับนะเราก็เอาคลิปเนี่ยลงทั้ง TikTok แล้วก็ลงทั้ง YouTube นะครับนะดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจะเอาใจสาวก TikTok นะฮะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับนะมีคลิปลงที่ YouTube แล้วเนี่ยเราไปลง TikTok เนี่ยนะฮะเราจะได้อะไรจากตรงนั้น และเราสามารถที่จะขายอะไรได้บ้างครับ เดี๋ยวเราไปชมครับ เว็บนี้มันชื่อว่า Kalodata ครับทุกคนนะเราเข้าไปที่ kalodata.com นะครับก่อนอื่นถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เคยใช้เว็บนี้นะครับสามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่าง เพื่อเป็นการสมัครก่อนในเบื้องต้นนะผมครูยูดูแล YouTube เนี่ยได้ทำคลิปวิธีการสมัครเนี่ยให้เราแล้วนะดูในคำอธิบายแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเลยว่ามันใช้งานอย่างไรนะครับเบื้องต้นนะครับเราคลิกไปที่แดชบอร์ดนะครับนะพอเราคลิกเข้าไปที่แดชบอร์ดนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็เราสามารถใช้งานเนี่ยมันยังไงได้บ้างสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับนะเป็นโปรแกรมที่ใช้วิเคราะห์ข้อมูลโดยการดึงข้อมูลเนี่ยนะฮะมาจากทาง TikTok นะฮะแล้วก็เอามาวิเคราะห์เป็น Data Analysis หรือว่าทำการวิเคราะห์ข้อมูล ตั้งแต่ยอดขายนะครับนะแล้วก็วิเคราะห์ creator วิเคราะห์ว่าคลิปไหนเป็นอย่างไรนะครับอ่ะโอเคนะฮะตอนนี้นะครับประเทศเนี่ยนะครับมันจะมีทั้งประเทศไทยมาเลเซียเห็นไหมครับอินโดเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับอันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถใช้ได้หลายประเทศนะครับเนี่ยฮะเราสามารถเลือกได้ว่าประเทศหมวดหมู่ร้านค้า creator นะครับนะอันนี้เมนูนี้ก่อนนะมีสินค้าด้วยนะครับนะมีไลฟ์เราสามารถดูได้ว่าตอนที่ไลฟ์สดนี้เป็นอย่างไร แล้วก็แยกเป็นวิดีโอเนี่ยให้เราด้วยนะครับนะซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่ามันมีอะไรอีกเห็นไหมฮะตอนนี้เขาก็ยังมีราคาแพ็กเกจให้ด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมพาแวะไปดูนิดนึงนะตรงราคาแพ็กเกจเนี่ยนะครับเขาก็จะมีทั้งแบบให้เราเนี่ยนะฮะสามารถที่จะทดลองใช้ฟรีก่อนนะครับนะถ้าเกิดว่าเราถูกใจนะเราสามารถที่จะจ่ายตังค์เขาได้เนี่ยเดือนละ400กว่าบาท900กว่าบาท และก็ 10,000 ต่อเดือนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเอ้ยเราเนี่ยนะฮะต้องวางแผนกันเองนะอันนี้ก็เป็นรายเดือนนะครับรายปีก็จะลดไป 30% นะครับอันนี้เนี่ยฮะเป็นรายเดือนเนี่ยนะฮะก็มีทั้งแบบฟรีทดลองใช้นี่ฮะเราอาจจะทดลองใช้ 7 วัน ถ้าเกิดว่าเราลองใช้แล้วมันคุ้มนะครับเราก็จ่ายตังค์มันไปก็ได้นะครับนะอ่ะโอเคนะฮะเรามาดูว่า ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะบอกอะไรเราบ้างนะผมเนี่ยครับลองคลิกที่ร้านค้าเลยแล้วกันนะครับนะซึ่งอันนี้เนี่ยฮะร้านค้าเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่ามีสินค้าเนี่ยเยอะแยะมากมายโอเคไหมนะครับนะเดี๋ยวผมลองคลิกที่ประเทศและก็หมวดหมู่เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับนะซึ่งอันนี้นะครับนะเขาก็จะแยกรายได้นะครับของประเทศต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับนะสัดส่วนรายได้แยกตามประเทศอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะหมื่นล้านไม่ใช่จกตาโอเคไหมหมื่นล้านเลยครับเห็นไหมนี่ฮะอินโดนีเซียนะครับนะอันนี้ประเทศอินโดนีเซียนะครับ 1367.96 ล้านโอ้โหทุกคนเห็นไหมฮะยอดนะฮะรายได้ที่เกิดขึ้นบน TikTok แค่ประเทศเดียวนะครับนะหมื่นกว่าล้านนะครับอันนี้ก็คือประเทศอินโดนีเซียนะครับประเทศไทยเท่าไหร่ครับนะ 6,500 ล้านตอนนี้รายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับในประเทศไทยสำหรับโปรแกรมนี้ที่วิเคราะห์ออกมาเนี่ยนะครับนะ 6,000 ล้านครับทุกคนนะและเวียดนามนะตามมาติดๆคือ 4,000 ล้านฟิลิปปินส์ 3,000 ล้าน แล้วก็มาเลเซียเนี่ย 2,000 ล้าน ถ้าเราลองดูกราฟอันนี้นะครับนะซึ่งเป็นกราฟที่เป็นลักษณะของวงกลมแบบนี้เนี่ยนะครับนะเราพบว่าสัดส่วนของอินโดนีเซียเนี่ยโหมากกว่าประเทศไทยมากๆนะครับนะอันนี้แค่ 6,000 ใช่ไหมอันนี้เป็น 10,000 นะฮะเกือบเป็นเท่าตัวเลยนะครับนะแนวโน้มรายได้เราสามารถดูได้นะเนี่ยวันที่ 22 เดือน 5 นะครับนะ26 เดือน 5 เป็นอย่างไรนะแต่ละประเทศเนี้ยมีรายได้เนี่ยเป็นยังไงเห็นไหมเขาจะบอกเลยว่าสมมุตินะครับอันเนี้ยเดือน 6 วันที่ 7 ใช่ไหมนะครับนะรายได้เนี่ยประเทศไทย 200 ล้าน อินโดนีเซีย 300 ล้าน แล้วก็เวียดนามเนี่ยอยู่ประมาณ 100 ล้าน เราสามารถดูแยกได้แบบนี้เลยนะครับทุกคนนะรายละเอียดต่างๆนะครับนะเราสามารถวางแผนขายสินค้าได้นะครับอันนี้ก็คือหมวดต่างๆนะครับหมวดหมู่นะเราเริ่มตั้งแต่นะฮะความงามและของใช้ส่วนตัวอันนี้เป็นรายได้เนี่ยพันกว่าล้านโอ้โหทุกคนนะฮะรายได้เนี่ยพันกว่าล้านเลยนะอันนี้ก็จะมีแนวโน้มรายได้ให้เราเห็นนะครับในช่วงเดือน 5 ถึงเดือน 6 เนี่ยนะครับนะแล้วก็อาหารและเครื่องดื่มนะครับนะ700 กว่าล้าน เสื้อผ้าและชุดชั้นในนี่ครับขายกันไป 700 ล้านครับทุกคนโอ้โหฝ่ายสกินแคร์นะครับก็ไม่น้อยหน้านะครับตามมาติด400 ล้านนะครับนะเด็กและก็การคลอดบุตรเนี่ยนะครับอยู่ที่ 400 ล้านนะครับเครื่องสำอางและน้ำหอมนะ400 ล้านนะครับโทรศัพท์อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็ 300 ล้านนะสุขภาพนะสินค้าสุขภาพนะ300 ล้าน ผลิตภัณฑ์อาบน้ำและดูแลผิวนะครับนะก็ 300 ล้าน อุปกรณ์เครื่องใช้ภายในบ้านเนี่ยฮะก็ประมาณ 300 ล้านนะครับผมคลิกไปต่อนะ อันนี้นะครับนะเห็นไหมฮะเราสามารถดูยอดนะฮะรายได้เนี่ยว่ามีรายได้เนี่ยเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในช่วงเพียงแค่นะครับนะเดือน 5 ถึงเดือน 6 เท่านั้นเองเห็นไหมเราสามารถเนี่ยเข้ามาเช็คได้เลยนะตรงนี้ก็จะเป็นจำนวนร้านนะครับนะแล้วก็มีรายได้เฉลี่ยต่อร้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดอื่นๆที่เราสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะครับผมจะสมมุตินะครับนะผมสมมุติว่าผมคลิกไปที่ความงามแล้วก็ของใช้ส่วนตัวให้กับทุกคนดูนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันว่าเจ้าความงามแล้วก็ของใช้ส่วนตัวเนี่ย มีรายได้เนี่ยนะครับนะ 1,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรบ้างและพอเราคลิกเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยนะครับนะเราจะเห็นสัดส่วนหน้าตาแบบนี้ออกมานะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวโน้มเป็นหมวดหมู่ย่อยอีกนะความงามและของใช้ส่วนตัวอันนี้เป็นหมวดหมู่ย่อยขึ้นมานะครับสามารถคลิกเข้าไปดูได้อะไรอีกไหมมีอัตราส่วนรายได้นะครับอันนี้แนวโน้มนะฮะตามหมวดหมู่นะครับเราจะเห็นนะฮะมีแนวโน้มเห็นไหมในแต่ละวันเห็นไหมครับแนวโน้มในแต่ละวันนะครับก็ถือว่าอยู่ประมาณ 40-60 ล้านนะครับนี่ก็จะมีตัวชี้วัดอะไรต่างๆบอกด้วยนะมีจำนวนร้านค้าเท่าไหร่นะครับนะมีอัตราการเติบโตนี่เท่าไหร่นะครับรายได้เฉลี่ยต่อร้านก็คือ 100,000 แสดงว่าร้านค้าเนี่ยนะครับนะที่เปิดในลักษณะประมาณนี้รายได้เนี่ยนะครับนะเฉลี่ยก็คือ 100,000 นะฮะต่อร้านนะครับเรามาดูครับนะมีร้านค้าอะไรบ้างเราสามารถเข้ามาดูได้นะนี่ครับนี่คือร้านค้านะครับและมี creator คนไหนเนี่ยสามารถบอกได้นะว่ามี creator คนไหนเนี่ยนะครับนะทำรายได้เนี่ยไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับนี่เห็นไหมนะมี creator ใครเนี่ยครับทำรายได้ไปได้เท่าไหร่แล้วด้วยนะครับนี่คือแบ่งแยกตามประเทศแล้วก็หมวดหมู่นะครับเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าร้านค้าเนี่ยเป็นอย่างไรนะเราคลิกเมนูที่2นะครับนะแท็บร้านค้าเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าอันดับต้นๆเลยครับนะ13 ล้านโอ้โหทุกคนนะขายอะไรครับทิชชู่โอ้โหอย่างว้าวนะครับนะขายทิชชู่กันไป15 ล้านเลยนะครับนะโอ้โหแบบเจ๋งมากๆนะครับมีอะไรครับเนี่ยนี่ขายอะไรอ่ะขายหนังสือครับ10 ล้านโอ้โหขายหนังสืออะไรกันครับเนี่ยนะฮะ10 ล้านนี่ผมต้องบอกนะอันนี้ก็คือรายได้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือน 6 วันที่ 14 ถึงเดือน 6 วันที่ 20 ซึ่งเป็นรายได้เป็นฮะ7 วันที่ผ่านมาเฮ้ยรายได้7 วันที่ผ่านมาครับทุกคนเป็นล้านเลยนะเดี๋ยวผมลองดูนะรายได้ต่อวันนะครับเราคลิกตรงนี้นะอันนี้คือแท็บรายได้ต่อวันทิชชู่เนี่ยนะครับขายกันวันละล้านว้าวนะฮะอันนี้ก็คือน่าจะเป็นลักษณะน้ำหอมนะครับอันนี้ก็ขายกันเป็นวันละล้านเลยนะครับนี่ฮะสินค้าขายกันเป็นวันละล้านนะครับนี่อะไรฮะเนี่ยที่นอนพลังความเย็นโอ้โหวันละล้านนะครับนี่ฮะก็จะมีสินค้าต่างๆนะครับโผล่ขึ้นมาให้เราเลือกเข้าไปดูข้างในได้นะอันนี้พวกนี้ก็คือสินค้าวันละล้านวันละ 900,000 นะครับอันนี้สามารถที่จะคลิกเข้าไปดูได้ตรงนี้ก็มีเมนูให้เราเลือกเนี่ยสินค้านี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของร้านค้าที่เกิดขึ้นแล้วก็มีรายได้นะ7วันที่ผ่านมา13 ล้านเห็นไหมฮะ10 ล้านขึ้นเลยนะทุกคนแบบมันว้าวมากนะ10 ล้านเนี่ยขายอะไรครับหนังสือครับทุกคนนะครับนะแล้วก็มีอะไรครับเนี่ย30 วันที่ผ่านมา37 ล้านโอ้โห ยอดขายอะไรครับเนี่ย37 ล้านนะครับนี่50 ล้าน40 ล้านครับ30 ล้านเนี่ยครับ30 วันที่ผ่านมาแสดงว่าเขาเนี่ยทำเงินเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะรายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ย50 ล้าน40 ล้านนะครับ30 ล้านอันนี้ก็คือ รายได้ที่เกิดขึ้นเนี่ยของประเทศไทยนะแล้วก็มีแบรนด์ต่างๆที่เราสามารถที่จะเข้ามาเนี่ยดูได้นะนั่นก็คือเราสามารถที่จะเข้ามาดูได้ว่าร้านค้าพวกนี้นะครับนะมีรายได้เนี่ยเกิดขึ้นต่อวันเท่าไหร่นะครับนะ7วันแล้วก็ต่อเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะครับนะเพื่อที่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยทำธุรกิจเนี้ยประมาณนี้หรือว่าอยากขายสินค้าเนี่ยแนวนี้เราก็สามารถที่จะเป็นนะครับดูเป็นแนวทางได้นะสำหรับโปรแกรมนี้มันชื่อว่า Kalodata ผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับนะยังไม่ได้ลงทะเบียนใช้งานเนี่ยสามารถที่จะคลิกลิงก์ด้านล่างตรงคำอธิบายเนี่ยได้เลยนะครับนะเพื่อสมัครเข้าไปลงทะเบียนนะครับนะโอเคนะครับนะเราจะมาดูได้ว่าครีเอเตอร์ท่านไหนนี่นะครับสามารถดูได้อีกว่าครีเอเตอร์ท่านไหนเนี่ยนะครับนะทำรายได้เนี่ยเท่าไหร่อันนี้ก็คือผมปรับไปเป็นต่อเดือนแล้วกันนะจะได้ดูเป็นแบบยาวๆนะว่าต่อเดือนเนี่ยนะครับนะทำรายได้กันไปเท่าไหร่ครับ20ล้านครับนี่คือแบ่งเป็นหมวดหมู่ที่เป็นครีเอเตอร์นะครับก็คือเป็นคนนั่นเองนะฮะนะนี่ฮะ14ล้านนะครับนะขายอะไรกันครับเนี่ยนะครับนะโอ้โหคล้ายๆที่นอนนะครับร้อนแรงกันมากนะครับนะนี่ครับเราสามารถดูได้นะครับร้านแต่ละร้านเนี่ยนะครับขายกันไปเท่าไหร่นะครับนะนี่ฮะ6ล้าน2ล้าน2แสนนะครับ4แสนอันนี้สามารถที่จะเข้ามาดูได้เห็นไหมมีเป็นหมื่นหมื่นครีเอเตอร์เลยนะครับที่เราสามารถคลิกเข้ามาได้สมมุติว่าผมลองคลิกไกลๆนี่เห็นไหมฮะก็ยังอยู่หลัก 4-5 หมื่นต่อเดือนนะก็พอๆกับเงินเดือนน่ะที่เราทำเนี่ยประจำเลยนะเงินเดือนประจำของเราเนี่ยก็หลักตั้งแต่ 15,000 ขึ้นไปใช่ไหมเขาก็สามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้นะก็คือเป็นครีเอเตอร์เนี่ยนะที่อยู่ใน TikTok นะครับนะเรามาดูหมวดหมู่สินค้าบ้างนะครับนะว่ามีสินค้าอะไรนะครับที่เจ๋งๆบ้างเดี๋ยวนะครับ30 วันที่ผ่านมานะครับดูครับมีอะไรบ้างโอ้โหนี่อะไรครับพัดลมขายพัดลมอะไรกันครับ30 วันที่ผ่านมา25 ล้านอันนี้คือแป้งครับนะครับผมนะไฟเบอร์นะฮะสินค้าต่างๆนะครับแล้วก็ตามมาด้วยนี่ครับหนังสือครับ13 ล้านขายหนังสือกันอะไรครับ13 ล้านนะสำหรับใครเนี่ยนะครับนะที่กำลังเนี่ยนะฮะอยู่ในสายที่ความรู้ Expert Business นะครับหรือว่าใครเนี่ยนะครับนะอยากจะเขียนหนังสือหรือว่าทำหนังสือเนี่ยครับนี่เราจะเห็นว่าขายกันไป13 ล้านต่อเดือนโอ้โหทุกคนนะฮะนี่ฮะเป็นสินค้าต่างๆนะเราสามารถดูได้อีกนะครับว่ามีสินค้าประมาณ 60,000 ชนิดเนี่ยเรามาดูได้ว่าแต่ละวันเนี่ยนะครับนะแต่ละวีคหรือว่าแต่ละเดือนเนี่ยนะครับสินค้าอะไรเนี่ยขายดีสามารถใช้ Kalodata เนี่ยนะครับเข้ามาดูได้หมดเราเองเนี่ยนะครับนะจะได้ไม่ต้องไปนะครับนะไปควานหาว่าเฮ้ยมันมีสินค้าอะไรเนี่ยนะที่มันขายดีบ้างนะซึ่ง Kalodata เนี่ยนะครับนะทำมาเฉพาะ TikTok เลยนะครับนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยฮะกำลังขายสินค้าเนี่ยอยู่ใน TikTok หรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยกำลังทำวิดีโอเนี่ยนะครับนะที่ขายทั้งใน YouTube แล้วก็ขายทั้งใน TikTok เนี่ยครับก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับนะเข้ามาช่วยดูได้ด้วยนะแม้กระทั่ง creator นะฮะหรือว่าคนที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับนะหรือว่าคนที่ทำคลิปเนี่ยนะอยากรู้ว่าทำคลิปอะไรเนี่ยนะครับมีโอกาสเนี่ยขายได้นะเราก็สามารถที่จะไปนะครับเข้ามาใช้เจ้า Kalodata เนี่ยนะครับเข้ามา ช่วยได้ด้วยนะครับ นอกจากสินค้าแล้วเนี่ยนะครับนะเรายังมาดูได้ว่าขณะที่เป็นลักษณะของไลฟ์สดเนี่ยนะครับนะว่าไลฟ์สดเนี่ยนะครับนะมียอดขายเนี่ยเป็นอย่างไร อันนี้ผมใช้ 30 วันก็คือจะได้ดูตลอดทั้งเดือนเลยนะรายได้เนี่ยนะฮะอยู่ที่เป็นล้านเลยนะเนี่ยครับเนื้อหาที่ไลฟ์สดเนี่ยเขาไลฟ์สดเกี่ยวกับอะไร เรายังสามารถเข้าไปดูได้ด้วยเห็นไหมเนี่ยไลฟ์สดอะไรนะที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับขายดี อันนี้ก็เป็นโปรแกรม Kalodata ที่ขึ้นชื่อว่าวิเคราะห์ได้ดีจริง ๆ นะครับนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเป็นการเก็บข้อมูลนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเนื่องมาจากว่ามันเป็นโปรแกรมที่ดึง Data เนี่ยหรือดึงข้อมูลเนี่ยมาจาก TikTok นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ 100%นะแต่ว่าเราเอามาดูแนวโน้มสินค้า หรือว่าแนวโน้มร้านค้า หรือแนวโน้มครีเอเตอร์ที่เราอยากจะเป็นเหมือนเขา เราอยากจะทำเงินเหมือนเขา หรือว่าเราอยากจะมีรายได้เนี่ยเหมือนเขาเนี่ยเราจะทำยังไง หรือแม้กระทั่งเนี่ยบริษัทหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยครับนะกำลังขายสินค้าของตัวเองอยู่ แล้วอยากรู้ว่าเนี่ยเราจะมีวิธีการเนี่ยนะครับนะขายสินค้าอย่างไรได้บ้าง เราก็สามารถที่จะใช้อันนี้ได้ด้วยนะครับ เรามาดูในหมวดหมู่วิดีโอบ้างนะครับนะว่ามีวิดีโออะไรเนี่ยนะครับที่ทำยอดขายหรือว่าตรงนี้มีรายได้เนี่ยฮะเป็นอย่างไรผมเนี่ยดูเป็นเดือนเลยแล้วกันนะว่าวิดีโอเนี่ยฮะในแต่ละเดือนเนี่ยฮะวิดีโอไหนเนี่ยนะครับปังๆนะอันนี้ก็เราสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะ เดือนนี้นะครับ6ล้าน โอ้โหครับขายอะไรนะฮะเนี่ยฮะ5ล้านนะครับวิดีโอนี้ทำเงินกันไป 4 ล้าน 3 ล้านนะครับนะเนี่ย3ล้าน 4 ล้านเห็นไหมฮะกอบโกยกันครับทุกคนนะฮะเนี่ยนี่เป็นช่วงกอบโกยที่สามารถที่จะเข้าไปดูได้นะ โดยใช้ Kalodata นะครับนะแน่นอนครับนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่เป็นอะไรใหม่ๆ ที่ผมสามารถที่จะเอามาแนะนำทุกคนได้นะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับนะหรือว่าใครเนี่ยนะลงทะเบียนไม่เป็นสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ ผมก็จะมีทั้งลิงก์ที่เข้าไปลงทะเบียน แล้วก็สอนในการลงทะเบียนในเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้น หรือว่าใครจะลองซื้อแพ็กเกจนะครับในวิดีโอนั้นนะผมก็จะมีสอนไว้ด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ผมคิดว่าเหมาะสำหรับผู้ประกอบการหรือว่าครีเอเตอร์นะหรือว่าร้านค้าต่างๆ ที่กำลังขายของนะหรือแม้กระทั่งคนที่ทำ YouTube อยู่นะแล้วก็เป็นครีเอเตอร์เนี่ยเอาคลิปไปลงนะฮะก็สามารถมาดูอันนี้ไปช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลในเบื้องต้นได้เลยนะครับนะข่าวดีครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะฮะดูคลิปนี้แล้วอยากจะสนใจในเรื่องของการสร้างรายได้จากวิดีโอนะครับนะซึ่งตอนนี้ผมก็จะมีคลาสที่ชื่อว่า YouTube Expert นะครับนะก็เป็นคลาสเรียนออนไลน์สามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วก็เรียนซ้ำได้ตลอดนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามเกี่ยวข้องกับการใช้งาน Kalodata สามารถที่จะคอมเมนต์กันด้านล่างนะครับ สวัสดีครับ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามครูยูดูแล YouTube ไว้ และกดกระดิ่งแบบทั้งหมดเพื่อแจ้งเตือนความรู้ดีๆก่อนใคร